สุดยอด 6 อาชีพคลาสสิกแห่ง Ragnarok Mobile Acolyte Acolyte อาชีพสุดคลาสสิกใน Ragnarok Mobile กับบทบาทสาย sup ในทีมที่พร้อมจะเติมพลังให้เพื่อนๆ ด้วย buff เจ๋งๆ และความสามารถในการรักษาแบบเทพๆ เมื่อ job level ของ Acolyte ถึงเลเวล 40 แล้ว และทำ quest เปลี่ยนอาชีพเสร็จ จะสามารถเลือกเปลี่ยนเป็น Priest หรือ Monk ไปสู่สายที่เจ๋งขึ้นอีก สายอาชีพ Acolyte ถ้าจะเน้นทำ damage แนะนำอัพค่า status Strength AGI และ Dex ทั้ง 3 อย่างนี้ช่วยให้ฟาร์ม monster คนเดียวได้ไวในช่วงต้นเกม พอเปลี่ยนอาชีพแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะรีค่า status หรือไม่ หรือถ้าอยากเป็นสาย support ตัวจริง ก็สามารถอัพค่า status สาย sup ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย พร้อมลุยบทบาท support ให้ทีมแบบจัดเต็มตั้งแต่เริ่ม แต่เพราะการเล่นสาย sup ก่อนเปลี่ยนอาชีพนั้น เก็บเลเวลได้ช้ากว่า ทางนี้เลยขอแนะนำสาย damage แบบละเอียดแทน Strength ช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ แก้ปัญหา damage เบาในช่วงต้นเกมได้ดี เป็นค่าสำคัญที่ช่วยให้ฟาร์มไว AGI ช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีและการหลบหลีก สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างความเสียหายของอุปกรณ์เสริมได้ Dex ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี อัพค่านี้ให้เหมาะสม รับรองว่า Acolyte ของเราจะฟาร์ม monster ได้เร็วขึ้นแน่นอน Swordmage คืออาวุธที่เหมาะกับสาย Acolyte ในช่วงต้นเกมสุดๆ เพราะมีพลังโจมตีทางกายภาพพื้นฐานสูงปรี๊ด แถมยังหาง่าย เพียงซื้อวัตถุดิบมาก็สามารถ merge ได้ทันที ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ แนะนำเลือกชุดผจญภัยที่ได้จาก Time Rift อุปกรณ์ชุดนี้เป็นไอเทมที่หาง่ายสุดๆ อีกทั้งการฟาร์ม Time Rift ยังให้ค่า EXP แบบจุกๆ เป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับช่วงต้นเกม Acolyte มาพร้อมพลัง healing และ buff ที่โดดเด่น แถมยังอึดสุดๆ แต่เพราะขาด damage หนักๆ ดังนั้นการเลือกการ์ดควรมุ่งเน้นเพิ่มพลังโจมตีเป็นหลัก อาวุธแนะนำ Vocal Card การ์ดนี้หาง่ายและยังเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพแบบเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้ Acolyte แบบเห็นผล อุปกรณ์เสริมใช้ Thief Buck Card และเสื้อคลุมใช้ Toad Card การ์ดทั้งสองใบนี้จะช่วยเพิ่มค่าฮิตทำให้ฟาร์ม monster ในช่วงต้นได้ง่ายขึ้น เกราะแนะนำ Piggy Card เครื่องประดับแนะนำ Taro Card และรองเท้าแนะนำ Chon Chon Card การ์ดทั้ง 3 ใบนี้จะช่วยเสริม damage ให้ Acolyte แรงขึ้นทำให้ผ่านช่วงต้นเกมไปได้แบบไม่สะดุดไปเลย Light Shield สามารถลดความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพที่ Acolyte รับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อจับคู่กับคิวที่มีความสามารถในการช่วยฟื้นฟูได้ทำให้ Acolyte สามารถอยู่รอดได้นานมากขึ้น ดังนั้นในช่วงต้นเกม Acolyte ไม่จำเป็นต้องเน้นเพิ่มความทนทานเพิ่มเติม แต่ควรให้ความสำคัญกับการอัพ Mage Mastery ให้เต็มก่อน แล้วค่อยใช้อาวุธและการ์ดที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตี เพื่อให้การฟาร์ม monster ในช่วงต้นเกมมีประสิทธิภาพสูงสุด หรือจะเลือกเพิ่มค่าความสามารถแบบสาย sup สุดคลาสสิก และเพลิดเพลินกับความสนุกที่เป็นเอกลักษณ์ของอาชีพนี้ตั้งแต่เริ่มเกม และนี่คือคู่มือการเล่น Acolyte ขอให้นักผจญภัยทุกคนผ่านช่วงเริ่มต้นไปได้อย่างราบรื่น และสำเร็จในการเปลี่ยนอาชีพนะคะ